สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้น สายมันค่ะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย วันนี้เอาอีกแล้วค่ะ เลือดจมูกออกอีกแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
บอกพิกัดไหม
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลแคนดงเหมือนเดิมค่ะ
ห้องใด
ห้องพิเศษห้องห้านะคะ ตึกผู้ป่วยใน ดูสภาพคนไข้ค่ะ ตอนนี้เสื้อกับแขนเสื้อมันหลุดออกจากกัน ทำไมถึงสภาพนี้ ฮะ
เปลี่ยนแล้วมันเอาออกไม่ได้มันติดเสา
อ๋อ เพราะว่ามัน มันต้องมาติดเครื่องค่ะ มันที่เปิดไฟก่อน วันนี้นึกว่าจะดี มันเลือดออกจมูกอีก อืม ไปแย่อะไรขนาดนั้นตัว เอาอีกไหม
ยังไง
หรือว่าจะรอดหรือเปล่า ดูจากสภาพ ยังจะหัวได้อีกค่ะ มันมันสมชื่อจริงๆเนาะ ที่เขาตั้งช่องว่าตี๋เล็กสายมัน จะป่วยอยู่ก็หัวเราะได้ค่ะ เขาจะเป็นหนักขนาดไหนผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยแสดงอาการนะคะ ถ้าคนไม่รู้ว่าเหมือนคนแกล้งทำนะ แต่เขาก็จะพยายามเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา วันนี้วุ้นว่าถ้าเป็นแบบนี้วุ้นไม่รู้นะว่าจะได้ออกหรือเปล่า ถ้ามาเลือดจมูกออกเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ มันสาเหตุมาจากอะไร เป็นสองรอบแล้วค่ะ ตั้งแต่เป็นไข้มา หมดยัง เอากระดาษทิชชู่ไว้เด้อไว้ให้หมอดู แต่ตามที่วุ้นรู้มา เห็นหลายคนพูดนะคะว่า ไข้เลือดออกอะ เมื่อก่อนจะเกิดกับเด็กส่วนมาก แล้วก็มันจะเป็นตุ่มผื่นแดงๆเนาะ แล้วก็จะมีเลือดออกตาม ตามรูขุมขนเราอย่างเงี้ย แล้วพอพักหลังๆมามันเป็นกายสายพันธุ์ มันกายสายพันธุ์นี่คือ เลือดจะออกจมูก ออกทางรูทวาร อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตีก็มาเป็นไข้เลือดออกแล้วนี่เพิ่งวุ้นก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเลือดออกจมูกสองรอบแล้วค่ะ ก่อนที่จะนอนโรงพยาบาลออกรอบนึง นี่อยู่โรงพยาบาลคืนที่สอง แต่เป็นไข้เป็นมาเจ็ดวันนี้แล้วค่ะ นี่วันที่เจ็ด มารอดูผลตรวจวันนี้กันเนาะ ว่า แพทย์จะสั่ง ให้อยู่ต่อหรือจะให้อะไรยังไงแต่วุ้นเห็นเลือดจมูกออกนี่วุ้นว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเรามารอลุ้นผลตรวจเลือดวันนี้กันด้วยค่ะ เพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำมาก แต่ไข้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเอาเอาแน่เอานอนไม่ได้โรคเนี้ย มาเอาใจช่วยตีเล็กสายมันกันนะคะ
จะชูมากว่า
หันหน้ามานี่ดิ <laughs> เขาบอกว่าใช้ยาสีฟันตัวนี้แล้วมันจะฟันสวย <laughs> ไม่ต้องยิ้มนะ
เนี่ย
<laughs> มันตลกเนี่ยค่ะอยากให้เขาร่าเริงเนาะไม่อยากให้ซีเรียส ไม่ได้โฆษณาขายยาสีฟันนะวุ้นเห็นเขายิ้มแต่ว่าเสียไม่ยิ้มวุ้นก็เลย
แต่ว่า
วุ้นก็เลยจะเอามาใส่ปากให้ <laughs> อาศัยสิ อันยิ้มไม่ต้องยิ้ม <laughs> ทำยังไง เอาไหม <laughs> นั่นเลยถูกแล้ววางใส่ปากเลย ถูกแล้ว <laughs> ไม่ได้ยิ้มนะ ให้ทำอะไรก็ทำโอ้ยเนาะ นี่แหละค่ะตีเล็กสายมัน
เอาปวดขี้แล้ว
จะอยู่สภาพไหนก็ก็ยังฮาได้อยู่ค่ะ
ปวดขี้แล้วเด้อ
เอาโอเคค่ะไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวพาเสียไปเข้าห้องน้ำก่อน ยังไงก็ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องวุ้นเส้นสายมันด้วยนะคะ
มันเสียมาหลายผืนในนอกแบบนี้เนาะ
ยังไง เอฟ ซี ตีเล็กสายมันก็อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ ติดตามกับช่องวุ้นเส้นได้ความเคลื่อนไหวของตีเล็กสายมัน วุ้นเส้นขอพาตีเล็กไปขี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย